ก็ไม่แพงสิคะหนึ่งหมื่นบาทไทย ไม่แพง
ไม่จริง ไม่จริงไม่ใช่หนึ่งหมื่นอีกอ่าร้อยยี่สิบวันเขาจะเปิดประเทศ
ไม่แพง นายกรัฐมนตรี
ที่ อ่า
นายก นายก นายกบอกว่าเขาเปิดให้เที่ยวแล้วไหมที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
Madame Aum Channel ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำมีคำถามหนึ่งคำถามนะคะ จะมาพูดคุยกับสามีนะคะ ก็คือทำไมนะคะเรายังไม่ควรกลับไทยตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้คุณสามีมาอธิบายนะคะว่าทำไมนะคะ เอาเริ่มเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไปไม่ได้เพราะว่ามีเอ่อ quarantine นะ
อ่าต้องกักตัวนะคะ
กักตัว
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 อ่า
เอ่อสองอาทิตย์มีโรงแรมที่ไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่เอ่อก็ต้องอยู่กรุงเทพเอ่อชื่อโรงแรมชื่อเป็น เอ เอส คิว โรงแรม เอ เอส คิว หรือไปพัทยาได้ภูเก็ตได้แต่ต้องอยู่ห้องนะสิบห้าคืนต้องอยู่แค่ห้องแม่บ้านไม่มาทำความสะอาดออกห้องไม่ได้เลยไปไปเดินเล่นห้านาทีไม่ได้ต้องอยู่ทั้งวัน
อืม ค่ะ
ไปไม่ได้กับเอ่อลูกนะ
อืม ก็คือว่าเราต้องกักตัวทั้งหมด อ่าสิบสี่วัน หรือรวมทั้งหมดแล้ว เขาจะไม่นับวันที่เราไปใช่ไหมคะ ก็รวมทั้งหมดแล้วประมาณสิบห้าวันเนาะเต็มเต็มใช่ไหมคะ
อืม
อ่า แล้วก็โรงแรมก็ไม่เยอะด้วยเนาะ
ไม่เยอะ
โรงแรมที่เขาเปิดให้กักตัวไม่เยอะ
อืม ไม่เยอะ
อ่า แล้วแพงไหมคะ คิดว่าแพงไหม
ก็แพงเพราะว่ามีอาหารเช้าเอ่อก็มีอาหารสามครั้งแล้วก็ พี ซี อาร์ test
อืม
ก็สามครั้งด้วยก็เป็นประมาณหนึ่งหมื่นบาทไทยนะสองอาทิตย์
ก็ไม่แพงสิคะหนึ่งหมื่นบาทไทย ไม่แพง
ไม่จริงไม่จริงไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งแสนแพงจริงๆโอ้ย
ไม่แพง เออหนึ่งแสนใช่ใช่ หนึ่งแสนบาทใช่ค่ะ
ก็เคยเปลี่ยนเคยบอกเอ่อมีวัคซีนตรงแค่เจ็ดวันเจ็ดคืนพักโรงแรมเจ็ดคืนแล้วก็เปลี่ยนอีกบอกสิบสี่วัน
อ๋อ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวบอกว่าอ่าถ้าคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มอ่า สามารถไปไทยได้โดยการ อ่า เขาจะให้กักตัวแค่ เจ็ด วัน แต่เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่กลายเป็น สิบสี่ ครั้ง อ่า สิบสี่ วันอีก อ่า ซึ่งเรานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ พวกเรานะคะ ก็ได้มีการจองตั๋วอะไรไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคิดว่าจะได้ไปไทย เพราะว่าเขา อ่า จะให้กักตัวแค่เจ็ด เจ็ดวันเนาะแต่เปลี่ยนแผนค่ะ
อืม
ต้องเปลี่ยนแผนอีกเนาะ เราก็เลยกลับไม่ได้
อืม
อืม
ลูกจะเริ่มไปโรงเรียน เนาะ
อืม แล้วก็ลูกของเราก็จะเข้า
สินะ
อ่า อนุบาลหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลย เอ่อ ซีเรียสนิดนึง เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาให้ความสำคัญมากกับเด็กที่ไปโรงเรียนเนาะ ใช่ไหม อ่า เขาจะเคร่ง อ่า มากๆเลย เราก็เลยแบบว่ากลัวที่ อ่า เวลาเรากลับมากลัวที่จะกลับมาไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยไม่อยากให้มีปัญหาตอนนี้ ตรงนี้ อ่า ก็เลยได้มีการยกเลิกไปเนาะ ยกเลิกตั๋วไปแล้ว
ใช่ครับ
ก็คิดว่าซัมเมอร์นี้เรายังไม่ควรไปไทยดีกว่าเนาะ
อืมใช่
เรา เรารอไปปีหน้าดีกว่าใช่ไหมคะ
ปีหน้าได้เนาะคิดว่าได้
ตอนนี้มีข่าวมาใหม่ไหม
เมื่อวัน เมื่อวันประประยุทธ์บอก อีกร้อยยี่สิบวันเขาจะเปิด ประเทศ
นายกรัฐมนตรี
คิด อ่า
นายก นายก นายกบอกว่าเขาจะเปิดประเทศใช่ไหม
นายก
นายก นายก ไหนพูดใหม่สิ นายก
นายก
เออ นายก อือฮึ บอกว่าอะไรนะคะ
อืม เขาจะเปิดประเทศอ่า อีกร้อยยี่สิบวัน
อ่า ก็คือเป็นปี ปี
ก็
ไม่ใช่สิคะ ก็เป็นประมาณสิ้นปีนี้ไหม
ก็
October
October เนาะ
October
อืม
อ่า ตุลาเนาะ เดือนตุลาเขาจะเปิดนะคะ
อืม
ก็คือเขาจะเปิดจริงๆใช่ไหม
ก็ตอนนี้ข่าวว่าเปิดจริงๆแต่ไม่เคยรู้นะโควิดเป็นแบบไหนมีโควิดอินเดียเดลต้า
อ๋อคือว่าเขาจะ
อืม มีอะไรเนี่ย
เขาจะเปิด อ่า ให้เข้าประเทศ อ่า เดือนตุลานี้ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม อ่า แล้วเขาต้องให้เรากักตัวไหม เดือนตุลาเนี้ย เขาเขียนไว้ไหม
อืมยังยังไม่อ่านครับ
ยังไม่ได้อ่าน
ก็กำลังจะก็ทุกวันจะมีอะไรมีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ แต่ว่าคือได้ข่าวว่าเขาจะเปิดประเทศแล้ว
ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าเขาจะให้คนที่เข้าไปเนี่ย ก็คือคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่า โอเค ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็เสียดายมากๆเลยเนาะเราไม่ได้กลับไทยมาเท่าไหร่แล้วคะนานแค่ไหนแล้ว
เสียดาย โอ้ สองปีแล้วเนาะ
เออจะเข้าสามปีแล้วนะคะ
โอ้
นานมากเลยอืม ก็ ก็ ก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าจะกลับตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีขั้นตอนอะไรหลายอย่างด้วยนะคะในการจะกลับไทยเนาะ มันไม่ได้กลับง่ายๆแบบว่าจองตั๋วแล้วก็ได้กลับเลยอะไรอย่างนี้เนาะมันต้องมีขั้นตอนด้วยจากที่นี่แล้วก็ที่นู่นด้วยนะคะซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่อยากจะมา พูดคุย สนทนากัน เรื่องนี้นะคะเพราะว่า สำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนก็อยากจะกลับไทยมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่านะคะอขอให้โรคระบาดนี้นะคะหายไปจากโลกเร็วๆนะคะเราจะได้กลับมาสู่ สภาวะปกติสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเศรษฐกิจก็แย่นะคะทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่แค่ที่ไทยเนาะที่
ใช่ครับ
ที่นี่ด้วยเนาะก็ อ่าแล้วที่นี่ล่ะคะที่นี่อ่ะเขาเขาเปิดให้เที่ยวแล้วไหมที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาเปิดให้ให้เที่ยวแล้วเนาะ
เปิด เปิดครับ
แต่ต้องมีการ test ไหมต้องมีการฉีดวัคซีนไหมคะ
อืม อืมไม่ต้องทุกคน
คน ไม่ใช่ทุกประเทศใช่ไหม
ไม่ใช่ทุกประเทศครับ
อ๋อก็คือเขาเปิดให้เข้าแต่ต้องมี test ไหมต้องมี
อืม
test นะ
อืมปกติต้องมีเทส
อ่าต้องมีต้องมีอ่า test ก็คือตรวจ เอกสารอ่ารับรองการตรวจโควิดนู่นนี่นั่นเนาะแต่ไม่ไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องไหม
ไหนไม่ต้อง
ไม่ต้องนะตอนนี้เนาะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะมีผู้ติดเชื้อลดลงเยอะเลยเนาะ
อืม
ใช่ไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยคนต่อวันใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
จาก สามพัน สี่พันคนเนาะใช่ไหม
ก็เคยเป็นหนึ่งหมื่นคน
ต่อวันอ่ะ เออแรกๆเนาะ
อืม
แรกๆอ่าแรกๆเคยมีแบบว่าวันละหมื่นเลยแต่ตอนนี้คือลด น้อยเหลือประมาณสองร้อยคนนะคะถือว่า เริ่มดีขึ้นหลังจากที่แบบว่าเขาได้มีการฉีดวัคซีนอ่า เร็วมากๆเลยนะคะใช่ไหมช่วงนี้เนาะ
อ่า
ก็เขาฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
อืม
ช่วงนี้
ก็เยอะเนาะอืม
เยอะเนาะ ก็ช่วงนี้นะคะเขาทยอยฉีดให้แล้วนะคะกับอ่าพวก คนแก่อะไรอ่าพวกทำงานเกี่ยวกับพยงพยาบาลหรือว่าหมออะไรเงี้ยเขาฉีดเสร็จไปแล้วนะคะก็เหลือตอนนี้ก็เป็นอ่าคนที่อยู่ในวัย วัยกลางคนจนถึงวัยรุ่นเนาะ ก็เร็วมากๆเลยนะคะพวกเราก็ได้ฉีดไปแล้วเข็มหนึ่ง ของโมเดอร์นานะคะก็อาทิตย์หน้านะคะพวกเราจะไปฉีดฉีดเข็มที่สองนะคะ
อืม
อ่ะก็ ถ้าเราได้ฉีดแล้วพวกเราก็สามารถไปเที่ยวได้ใช่ไหม
อืมใช่ไปเที่ยวได้
<laughs> ไปเที่ยวได้ประเทศอะไรบ้างคะ
ก็ประเทศเยอะแต่ไม่ใช่ทุกประเทศนะ
ไม่ใช่ทุกประเทศเนาะก็ออยโรป้าเนาะใช่ไหมที่ออยโรป้านะคะ
อืม อืม
เราก็สามารถไปเที่ยวได้ ค่ะ ก็ <laughs> ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Madame Aum Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเรานะคะมีอะไรดีๆจะมาแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
โอเคครับไปไปครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูดอกไม้ที่บ้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกกุหลาบสวยๆ ปลูกเองกับมือเลยค่ะ สวยมากๆ กลิ่นหอมมากๆ ต้นไม้ สวยๆ สีสวยๆ ผักของ Madame Aum บ๊ายบาย มีนกกระยางมาทำ รังบนต้นไม้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ?